ได้ได้ได้
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะจัดเต็มมากเลย
ก็เป็นงานสุดท้ายของปีนะคะ เราจบปี สองพันยี่สิบห้า กันที่นี่เลยที่ centralwOrld
เออเป็นไงชุดมันเลยต้องแบบว่าขนาดนี้เลย
ใช่ใช่
ต้องเวอร์กันหน่อย
เป็นไงบ้าง ความรู้สึกตื่นเต้นไหมหรืออะไรยังไง
มา
เอาไงให้ก่อนเอา
เอาเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวช่วย
ไม่เป็นไร พูดถึงงานเขาดาวในวันนี้แล้วกันวันนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนวันนี้แบบว่ามีทั่วโลกเลยนะที่แบบมาอยู่ที่นี่ด้วย
เออ
โอ้เรียกได้ว่า centralwOrld เนี่ยเป็นจุดแบบรวมความหลากหลายผู้คนที่มาดูเนี่ยนอกจากมีคนไทยแล้วก็ยังมีชาวต่างชาติมากมายเรียกได้ว่าสนุกมากเลยค่ะ
อ่า moment บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างอ่ะโชว์เมื่อกี้อ่ะ
มองมองเออมองไปข้างล่างเห็นแบบ
คนเยอะมาก
ต่างเยอะ
แล้วก็แบบบางคนทำหน้างงเอ๊ะเราพูดอะไรออกไม่ใช่คนไทยคือชาวต่างชาติเยอะมากๆ แล้วก็มีชาวไทยเนี่ยมา enjoy กันเยอะมากเลยค่ะหน้าเวที
ซึ่งโอกาสนี้เราก็จะพูดภาษาอังกฤษกับแฟน
ถูกต้องค่ะ ก็ for all of our inter fans who are watching us right now, don't forget to follow us four E V, and if next year you have a opportunity to come to Countdown in Thailand, don't forget to come to Central World.
โชว์บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างอ่ะความรู้สึกเรา
ความรู้สึก
โชว์บนเวทีเมื่อกี้สนุกมากเลยค่ะ คือถึงจะมีต่างชาติเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาเราแบบบอกให้เขาแบบเฮ้ยยกมือขึ้นนะร้องเพลงนี้ช่วยตามนะ เขาก็แบบเอ่อจอยไปกับเราด้วยทำไปกับเราด้วยซึ่งน่ารักมากค่ะ แล้วคนไทยก็ร้องเพลงเต้นสนุกมากเลยค่ะเมื่อกี้
line up เพลงฮิตก็มาครบเลยนะเมื่อกี้อะ
ใช่ค่ะแน่นอนจัดเต็มอยู่แล้ว centralwOrld
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่
เมื่อกี้ไปโชว์ซิงเกิลใหม่ด้วย
ซิงเกิลใหม่ First Card
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
กับเพลงนี้
feedback
ม่วนจอย
เราเต้นเราเต้นมันกันอยู่แล้วค่ะ ปกติ โฟร์ อีฟ ก็จะแบบเฮ้ยเรามาเต้นเป็นแพทพง pattern แบบเท่ๆ cool cool girl crush อะไรเอ่ยใด แต่เปิดสกาเรามาแบบไทย dance แบบใหม่แบบสับให้คนดูได้แบบโยกตามค่ะ ใช่ จะเต้นง่ายหรือเปล่าไม่รู้ก็ง่ายอยู่เต้นจนไม่เก็บลุกอะ
โอเคค่ะ
เอ๊ะย้อนมา recap เพลงในปีนี้หน่อย
ปีปีปีนี้เป็นไงบ้างปังไหมสวยขึ้นไหมรวยขึ้นไหม
ก็ปีนี้เราเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ไปทัวร์ต่างประเทศที่ไกลขึ้นค่ะ ปกติเราก็จะทัวร์ในเอเชีย แต่ว่าปีนี้มีโอกาสได้ไปอเมริกาด้วยที่สำคัญปีนี้ได้ไปโตเกียวโดมด้วย
ใช
ก็ถือ่ว่าเป็นโอกาสใหญ่ๆของ โฟร์ อีฟ ที่ปีนี้เรา achieve มันค่ะ
แล้วก็เพิ่งครบรอบห้าปีไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไงบ้างครบรอบ
อ๋อเพิ่งครบรอบ ห้า ปีของพวกเรา โฟร์ อีฟ ไปค่ะ ก็ happy มากๆค่ะ ได้การตอบรับดีมาก แฟนคลับก็ยังแน่นหนาเหมือนเดิม แล้วก็ยินดีนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักพวกเราก็สามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ ก็มีอะไรให้ติดตามเรื่อยๆค่ะ ก็สนุกสนุกอีก ห้า ปี สิบ ปีไปเลยค่ะ
ปีหน้าปีหน้า มีอะไรแบบอัปเดต
เซอร์ไพรส์ไหมคะแบบผลงาน
อ่าก็
ละครละครละ
จริงๆจริงๆเราเราเราประกาศไปแล้วว่าคอนสามมาแน่
เออ
อยากอยากให้เราติดตามก่อนรายละเอียดจะตามมาเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็
เก็บตังค์รอเลย
ใช่อาจจะมีรายการที่ทุกคนเรียกร้องกัน ยังไม่บอกว่าชื่อรายการอะไร แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเดาได้
อ่า
เพราะจริงๆเป็นรายการตลก
ก็
อ๋อโอ้ยไม่ตลกนะคะ
โอ้ยไม่ตลกไม่ตลกเหรอคะ อันนี้พวกหนูตลก ตลก
พวกหนูขายสวย
อ่า
ขายสวย
รายการน่าติดตามแน่นอนค่ะ
อ่ะอวยพรปีใหม่หน่อยแฟนๆเนาะดูไลฟ์
ได้ค่ะ โอเค ได้มา ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำดู โฟร์ อีฟ ได้นะคะ ฝากวงด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่าย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ่าย
ขอบคุณนะคะ ไปทางไหนอ้อมทางนี้